งานเช้าต้องรำหน้าขบวน งานเย็นต้องไปปราบแบทแมน <laughs> วันเสาร์พี่งานแน่น
ฟังหมอนะ ดาวเสาร์เทพเจ้าแห่งความทุกข์ระทม โคจรเข้าเกณฑ์พินทุบาท เห็นชุดสีม่วงหน้าโจ๊กเกอร์แบบนี้ไหม นี่คือสัญลักษณ์ของหัวเราะทั้งน้ำตา ใครเกิดวันเสาร์หรือลัคนามังกร ช่วงนี้คุณจะเหนื่อยรากเลือด แบกภาระหลังแอ่นเหมือนแบกโลกทั้งใบ ต้องยิ้มสู้เหมือนคนบ้า แต่ข้างในช้ำเลือดช้ำหนอง ระวังให้ดี โรคเก่าจะกำเริบ ปัญหาเก่าจะย้อนมาเล่นงาน ศัตรูในที่มืดจ้องจะเลื่อยขาเก้าอี้ วิธีแก้เคล็ด ไปขัดห้องน้ำวัดเดี๋ยวนี้ ยิ่งขัดแรงเคราะห์ยิ่งหลุด แล้วถวายของดำหรือทำบุญโลงศพ พลิกร้ายกลายเป็นดี จำคำหมอไว้ เหนื่อยวันนี้ รวยวันหน้า ต้องอดทน ฟันธง